ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
แม่แม่ทั้งหลาย เร็วๆนี้ลูกชายแห่งชาติของแม่แม่ไรอันซันฟอร์มเขาจะปล่อยซิงเกิลใหม่ ให้แม่แม่ได้ฟังแล้วนะคะ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ฝากซิงเกิลใหม่ครับเราสามคนนะฮะตอนนี้ใกล้แล้วเนาะใกล้ยังแม่ใกล้เต็มที่แล้วครับใกล้แล้วแนบเนื้อแล้วนะตอนนี้จังหวะนี้กับเพลงใหม่ของเราบอกเลยไหมบอกไหม
ครับเพลงตัวตึงครับผม มาแบบ step แบบสามช่าเต้นแต่เป็นสามช่าแบบยุคใหม่
ผมรับรองเลยว่าเต้นทั้งเพลงแน่นอน เพราะว่ามีท่าเต้นแล้วก็ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะอยากเต้นตามด้วยนะลงใน TikTok ยังไงก็ถ้าเกิดเพลงปล่อยมาก็ฝากเต้นตามกันใน TikTok ด้วยนะครับ
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับรอนะครับรอติดตามเขาโพสต์เขาโพสต์บอกอยู่แล้วในในค่ายยุ้งข้าว
ครับ รอติดตามครับตัวตึงกับไรอันซันฟอร์ม สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
แม่แม่เขาติดตามทุกผลงานอยู่แล้วขอแค่ปล่อยออกมารัวๆก็พอ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย